นัดกับผู้ชายไว้ค่ะ แล้วโดนผู้ชายเท เพราะว่ารูปไม่ตรงปก ชอบมาก ๆ เลยค่ะ มีแต่คนชมนะคะว่าตาสวยขึ้นหวานขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกกวาดค่ะ อายุ 20 ปีค่ะ วันนี้นะคะมาติดตามอาการหลังทำตา2ชั้นครบ 14 วันค่ะ ชอบมาก ๆ เลยค่ะ มีแต่คนชมนะคะว่าตาสวยขึ้นหวานขึ้นค่ะ ก่อนทำนะคะไม่เคยแต่งตาเลย แต่พอหลังทำตาไป แต่งตาง่ายขึ้นมากเลยค่ะ ก็เพื่อนที่ทำงานนะคะ และครอบครัวที่บ้านนะคะ ก็ชมว่าตาสวยมากขึ้นค่ะ แล้วก็หลายคนนะคะที่แบบเห็นว่าลูกกวาดทำตาไปแล้วก็อยากกลับมาทำตาที่ Qclinic เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆคงเห็นตาลูกกวาดแล้วนะคะว่าปังแค่ไหน ถ้าคนไหนสนใจนะคะ แนะนำที่ Qclinic เลยค่ะ รับรองว่าปังแน่นอนค่ะ